สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรก สำหรับการลงช่อง YouTube นะครับ ก็จะพามาดูวัวที่ ตัวเองได้เลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะไป ชมคลิปอื่นๆใน คลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ที่ล้อมรั้วนะครับโดยรั้วลวดหนาม แล้วก็ ทำการเอาวัวนะครับมาปล่อย นะครับวัวที่เลี้ยงอยู่ก็จะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ เป็นตัวเมียหกตัวแล้วก็ ตัวผู้ อีกหนึ่งตัวครับ วัวตัวนี้เป็นวัวที่ซื้อมา ไม่ใช่วัวลูกคอกนะครับ วัวลูกคอกก็คือวัวที่ เลี้ยงจนได้ลูกนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นวัวที่ซื้อมา ชื่อโบนะครับ เป็นวัวที่หัวโล้นตั้งแต่กำเนิด เราจะ สังเกตว่าที่หัวเขานะครับไม่มีเขานะครับ เป็นวัวหัวโล้น ที่จริงถ้าจด F นะครับตัวนี้ก็จะประมาณ เอฟ สอง แล้วแหละ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับเขาไม่มีเวลาไปจดนะ ก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้คือ คือจะได้ผสมแล้วแหละนะครับ มันติดสัดแล้วรอบนึง แล้วก็รอบที่สองเนี่ย ผ่านไปยี่สิบวันแล้วมันมันไม่ติดสัดอีกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันมีตัวผู้อยู่แล้วมันผสมพันธุ์กันหรือเปล่าเพราะว่า เราก็ไม่ได้ติดตามดูตลอดนะครับ แต่คือเป็นวัวสาวครับ พร้อมที่จะผสม ครับลักษณะของหนังนี้หนังดีเลยนะครับเดี๋ยวไป ถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง สีก็ใช้ได้ครับเป็นวัวแดงนะครับ ก็หนังหนา นะครับแต่ว่าตัวโครงสร้างนี่เราจำเป็นต้องปรับอยู่นะ ต้องมีการปรับโครงสร้างนะครับตัวนี้ เพราะมันเป็นวัวสาวครับ <coughs> แต่หนอกนี่ก็ยังไม่ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ แต่ว่าสีนี่ได้นะครับเป็นสีแดง แล้วก็ตัวนี้เชื่องมากนะครับโดยที่สำคัญเลยก็คือเราไม่ต้องไปขูดเขานะครับตัวนี้เป็นเขาหัวโล้นตั้งแต่กำเนิดนะครับ เป็นวัวแม่สาวครับอายุสองปีกว่านะครับ จะเข้าปีที่สาม ชอบให้จับนะครับคือถ้า ถ้าเรามาจับครั้งหนึ่งแล้วถ้าเราเดินหนีนะครับมันก็จะเดินตามครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ ซื้อมาเหมือนกันนะครับ ซื้อมาจากญาตินะ ครับเพราะว่า ดูแล้วนี่มันอ้วนดีนะครับ ตัวโครงสร้าง ยังไม่ถือว่าเป็นเป็นบราห์มันนะครับ อ่ายังเป็น ออกกึ่งกึ่งวัวลาดอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็อ้วนมาก ชื่อตุ้มครับตัวนี้ ตามลักษณะตัว อันนี้มันเคยเป็นลำปีนะครับแล้วก็หายไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังเจออยู่ตรงผิวหนัง ตัวมันก็จะเตี้ยครับตัวนี้เราก็ต้องไปปรับเรื่องของโครงสร้างนะ เวลาจะผสมนะครับตอนนี้ผสมไปแล้วนะ ผสมพันธุ์ไปแล้ว อันนี้ได้มาจากญาตินะครับวัวตัวนี้ ทุ่งนาด้านข้างนะครับก็จะมีวัวที่เขาปล่อยเลี้ยงอยู่ เหมือนกันนะครับคนแถวนี้ก็ชอบเลี้ยงวัว ฝั่งทางตะวันออกนะครับก็จะเป็น รั้วลวดหนามนะครับแต่ว่าใช้เป็นเสาปูน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสาไม้นะครับ ตัวนี้ ครับเป็น เป็นลูกของ เอ่อ ซี วาย นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเป็นตัวผู้ตัวเดียวในคอกนะครับ อันนี้ก็ อายุ สองปีกว่าเหมือนกันนะครับชื่อว่าโนอึน เนี่ยครับตอน ที่ตัวนี้บอกว่ามัน มันติดสัดแล้วมันไม่ติดอีกนะครับ ก็ ถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ยแสดงว่าตัวนี้คือไป ผสมแล้ว นี้ได้เรื่องของหนังนะครับหนังแล้วก็โครงสร้างแล้วก็เม็ดสีนะครับได้มาหมดเลย ครับเพราะว่าพ่อก็จะเป็น ซี วาย นะครับ แล้วก็ตัวแม่เนี่ย เขาก็ได้ในเรื่องของโครงสร้างเหมือนกันนะครับแม่ แม่จะตัวใหญ่มากนะครับแม่สีขาวนะ ตรงนู้นนะครับ แม่สีขาว นะครับลูกออกมาก็จะได้เป็นตัวนี้ อายุสองปีกว่านะครับตอนนี้ก็จะเชื่องนะครับ สามารถจับได้ ดูต้นขานะครับ ขาก็จะ ใหญ่มาก ขาแล้วก็หางนะครับ หางยาว โคนหางก็ขนาดใหญ่ นะครับ โคนหางใหญ่ เป็นวัวที่ ออกลักษณะโบ๊ทนะครับ ตัวนี้ ก็เลี้ยงไว้นะครับ เผื่อว่าเป็นได้ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ถ้ามันผสมเองเราก็ไม่ต้องไปเสีย เงินค่า ให้หมอมาผสมนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ พันสองพันนะครับ เม็ดสีมันได้ครับ โครงสร้างนะครับ เนื้อหนัง นะครับ มัดกล้ามเนื้อได้เลย ครับ ตัวนี้โนอื่น พามาดูวัวเทานะครับ วัวขาว อันนี้เป็นวัวลูกคอกนะครับ ก็คือให้ลูกมาอันนี้ เป็นตัวที่สี่แล้ว ตัวที่ห้าอยู่ในท้องนะครับ ตอนนี้มันท้องอยู่ น่าจะ ห้าหกเดือนแล้วนะครับ อันนี้ชื่อว่าออมสินนะครับ ตอนซื้อมาราคาประมาณสามหมื่นนะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้คงไม่ได้ราคานั้นแล้วนะครับ อันนี้แม่ออมสินนะครับ ลูกที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือลูกของของแม่ออมสินนะครับ ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่อเป็นโลโจวิสกี้นะครับ ตอนนี้ออมสินนะครับ ในท้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ท้องได้ประมาณ ห้าหกเดือนแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นคือเรื่องของโครงสร้างนะครับ ถึงแม้ว่า ไม่ใช่วัวแดง แต่ว่า เวลาเราไปผสมนะครับ เราก็เลือกพ่อที่ ให้เม็ดสีที่สีแดงนะครับ ลูกออกมาก็จะสีแดง นะครับ ในท้องนี่ตัวที่ห้านะครับ สี่ตัวที่ออกมาเนี่ยเป็นวัวแดงทั้งหมดเลย แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับ เพิ่งได้ตัวเมีย ตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้นะครับที่กำลังเดินไป อันนี้เป็นวัวตัวเมียนะครับ ลูกของแม่ออมสินตัวนี้ สังเกตว่า หางนะครับ หางจะยาวมาก หางยาวจนปลายหางเนี่ยลากกับพื้นเลยนะครับ ลักษณะของวัวนะครับ อันนี้ก็จะให้ลูกดี นะครับ ดูที่ ดูที่เพศนะครับ ตัวนี้ก็มีลักษณะเป็นโบ๊ทเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ หูก็จะดำนะครับ เพราะขอบตาดำ เมื่อกี้ที่ให้ดูเพศก็คือเพศดำด้วยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าออมสินนะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ ถ้ามีคนถ่ายวิดีโอให้เนี่ยจะไปยืนเทียบให้นะครับ ก็สูง เกือบเกือบคอนะครับ ได้ลูกมา ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่โน่นเดินไปโน่นแล้วนะครับ ตัวนี้มันฉลาดนะ เราจะถ่ายวิดีโอมันชอบเดินหนีเดินข้ามฝั่งไปทางโน้นนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวมาดูแม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแม่ข้าวหอมนะครับ ข้าวหอมเนี่ยก็ ผสมมาแล้วนะครับ ได้ลูกออกมาแล้วสี่ตัวนะครับ ตัวที่ห้านี่คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ห้า แล้วก็ตัวที่หกนี่จะอยู่ในท้องนะครับ นี่ข้าวหอม มีลักษณะของโบ๊ทเหมือนกันนะครับ ให้ลูกดี ลูกสี่ตัวนะครับ เป็นตัวผู้ทั้งหมด ตัวที่ห้านี่ก็คือตัวที่ถ่ายรูปให้ดูนะครับ เป็นตัวเมีย นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ส่วนตัวที่หกนี่ก็จะอยู่ในท้อง นะครับ โครงสร้างนะครับ เป็นวัวที่ กล้ามเนื้อ เยอะมาก นะครับ กล้ามเนื้อเยอะ นะครับ มีลักษณะของโบ๊ทนะครับ มีลักษณะของโบ๊ท อันนี้ท้องแล้วนะครับ ผ่านรอบแล้ว นี่นะครับ ลักษณะของต้นขานะครับ โครงสร้าง นะครับ บั้นท้าย เราก็มาปรับ ปรับเอาดู เดี๋ยวให้ดูผลงานลูกของ แม่ ข้าวหอมนะครับ หางของแม่ข้าวหอมนี่ก็ ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ แต่ว่าสู้แม่ออมสินไม่ได้นะครับ แม่ออมสินคือตัวโน้นนะครับ หางจะยาวจนลากพื้นไปเลย ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของแม่ข้าวหอมนะครับ ก็คือ ได้ลูกสาวมานะครับ ตัวนี้ จำไม่ได้นะครับว่าพ่ออะไรแต่ว่า ลักษณะของเนื้อหนัง กล้ามเนื้อนะครับได้แม่มาทั้งหมดเลย มีเพียงแค่สีนะครับที่ได้จากพ่อคือ เป็นวัวแดงนะครับ อันนี้ก็คือลูกของแม่ข้าวหอมเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่าไอ ชื่อว่านางไอนะครับ อายุ อายุจะเข้าสามปีแล้วครับ นี้ก็เพิ่งผสมไป เพิ่งผสมไปนะครับ ผสม จี เอฟ ครับ ตัวนี้กินเก่งมากนะครับ หญ้าเนเปียที่ปลูกไว้นี่เอาไปสับนี่เขาจะ ชอบกินมาก ก็เห็นไหมครับเหมือนเหมือนแม่ ครับแม่ข้าวหอม ลักษณะของเนื้อหนังนะครับ แต่ว่าเม็ดสีนี่ก็จะได้พ่อมานะครับตอนนี้เดี๋ยวพอลูกมาเราก็ไปปรับในเรื่องของเขานะครับ ปรับในเรื่องของเขาเรื่องของเม็ดสีเพิ่มนะครับ ถ้าอยากได้สีแดงเพิ่มนะครับแต่ว่าผมว่า เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับลักษณะของสี เห็นไหมครับ หนังนี่ย่นเลยเห็นไหมครับ หนังย่นเลยจำพ่อเขาไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไร เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลให้ แต่ว่าแม่คือ แม่ตัวนู้นนะครับแม่ ออมสิน อันนี้ได้โครงสร้างมาจากแม่นะครับ นะครับลักษณะของหนังย่นเลยเห็นไหมครับ โครงสร้างบั้นท้าย มีเพียงแค่สีนะครับที่ได้จากพ่อนะครับ แล้วก็หางครับ หางนี่ยาวเกือบจะลากดินนะครับ อันนี้คือเป็นวัว สองปีกว่าเองนะครับ สูง เท่าประมาณอกของผมนะครับประมาณ น่าจะร้อยหกสิบนะครับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแหละ ตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับข้ามไปหาเพื่อนๆนะครับชื่อว่าโซเดียวนะครับเป็นลูกของ แม่ออมสินนะครับว่าจะถ่ายให้ดูเขาก็เดินหนีแล้ว นะครับถ้าถือกล้องมานะเขาจะเหมือนรู้นะครับเดินหนีเลย ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับก็จะถ่ายให้ดูทุกๆตัวนะครับ ก็ฝากนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรก ของช่องฮักฟาร์มครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ